ครับผม ตอนนี้ก็จะได้นั่งเรือข้ามฟากไปวัดอรุณครับ ที่ท่านเห็นไกลๆนั่นคือวัดอรุณครับ ตอนนี้เรากำลังถ่าเรือออก นั่งเรืออยู่ท่าเตียนครับ จะไปวัดอรุณครับชาวต่างชาติกันหลายครับ เยอะแยะเลยครับ นั่งเรือ เรือโดยสารกันหลายครับ ตอนนี้เราจะข้ามไปวัดอรุณครับ สวยงามครับบรรยากาศแม่น้ำครับชาวต่างชาติก็นั่งเรือน้ำกันครับที่ข้ามไปวัดอรุณไปเบิกเจดีย์สวยๆของวัดอรุณไปเบิกพระสวยๆไปดูวัดแจ้ง ยักษ์วัดแจ้งที่วัดอรุณสวยครับวิวทิวทัศน์วัดอรุณผมสิพามาชมกันครับ ภายในวัดอรุณภายในวัดอรุณก็จะมีศาลาอรุณนาราภิรมย์เห็นว่าขายพวกน้ำดื่มกาแฟกาแฟให้นักท่องเที่ยวเพิ่นยามเวลาเมื่อยๆเพิ่นก็มากินกาแฟกันครับ เมื่อกี้นี่ผมก็กินไปแล้วแก้วหนึ่งเอสเปรสโซ่เย็น ร้านกาแฟก็น่ารักดีครับ สวยน่านั่ง ถ้าบรรยากาศหนาวๆเย็นๆมานั่งจิบกาแฟก็คงดี นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะเลยครับกินกาแฟกันจิบกาแฟกัน มาดื่มน้ำก็มันร้อนนะครับ เมื่อกี้ฝนตกครับ แต่มันหยุดละฝนก็หยุดแล้ว ตอนนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ น่าเดิน น่าชมกัน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดินด้านในฝั่งวัดอรุณ ตอนนี้ก็มาชม ร้านศาลาอรุณนาราภิรมย์ขายกาแฟกาแฟขายน้ำดื่ม ทุกสิ่งทุกอย่างครับ และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของวัดอรุณนะฮะ ผมก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ดูมาให้ชมกันอย่างนี้ฮะ มุมหนึ่งมุมสวยๆงามๆของวัดอรุณ ตรงด้านข้างด้านล่างนี้ก็เป็นโบสถ์น้อยของโบสถ์น้อยพระเจ้าตากสินนะตรงนี้ ด้านในก็จะมีรูปหล่อขององค์พระเจ้าตากสินอยู่ด้านในนะโบสถ์น้อยองค์นี้อยู่ด้านหน้าของวัดอรุณนะฮะ วัดอรุณสวยงามมากครับ ต่างชาติมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยครับ ใส่ชุดไทยถ่ายรูปกัน สวยงามครับ วัดอรุณราชวรารามวรวิหารนะครับ